ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับทำให้ร่างกายของผมดีอย่างต่อเนื่องนะครับผม ทุกวันนี้ผมทำงานปกติแล้วก็หลังจากเลิกงานผมก็ชอบออกกำลังกายครับคือชอบวิ่งครับผมส่วนเรื่องอาหารกินปกติครับผม ก่อนหน้านี้ผมก็ทำงานเหมือนปกตินะครับผมได้มีงานสุขภาพประจำปีของบริษัทนะครับผมก็ไปตรวจสุขภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมผลออกมาแล้วนะครับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีนะครับผม ตั้งแต่กลางเดือนธันวาปี 2567 ครับผมผ่านไปแล้วประมาณ2 เดือนกว่าครับผม ทุกวันนี้ผมดื่มวันละ1 ขวดรู้สึกว่าคล้ายๆน้ำผลไม้ที่มันผสมกันมันเหมือนอมๆอ่อนๆครับผมคล้ายๆกันครับผมดื่มตามปกติเนี่ยครับผมทานได้สบายมากเลยครับผม ก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าเหมือนคนทั่วไปนะครับผมก็หลังจากทานแล้วรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับผมดีกว่าเดิมนะครับทานก่อนนอนตื่นเช้ามารู้สึกสดชื่นเลยครับผมตื่นเช้ามากเลยสบายเลยครับ ตอนแรกผมลองทาน1 เดือนที่ผ่านมานะครับผมก็นึกถึงว่ามันยังดีเหมือนเดิมแต่ว่าผมเลยลองทานเป็นก่อนนอนนะครับผมนึกถึงว่าดีกว่าเดิมครับมันทำให้ร่างกายพักผ่อนเพียงพอครับถือว่าหลังจากที่เราตื่นเช้ามารู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมครับผม ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับทำให้ร่างกายของผมดีอย่างต่อเนื่องนะครับผมผู้สนใจอยากจะทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเพื่อร่างกายสุขภาพให้ดีขึ้นนะครับท่านใดสนใจก็ลองมาดื่มนะครับผม